ครับพี่ตอนนี้ณรงค์ก็จะทำการเดินสายไฟนะครับพี่ครับพี่ชุดสายไฟของ RXS เนี่ย เวลาเราใส่นะพี่จะต้องอยู่ฝั่งขวามือเท่านั้นนะ ถ้าไปอยู่ฝั่งซ้ายมือไม่ได้นะพี่ต้องอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ครับพี่ตอนนี้เราก็ได้เดินสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อไฟไล่ไฟอีกทีนึงนะครับพี่ ตอนนี้เราแบบนี้กันไปก่อนนะพี่ต่อสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือต้องอยู่ฝั่งขวามือเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมันจะมีไอตัวล็อกตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อจะค่อยขึ้นมาข้างบนนะครับพี่ หรือว่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับพี่ ประมาณนี้ครับ ครับพี่อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า ลูกยาง จะมาใส่ตรงคีบเสื้อนะครับพี่ กัน ความร้อนกันคีบหักอะไรประมาณนี้นะพี่คือมันจะมียกชุดแบบนี้นะครับถ้าใครหาซื้ออยู่ก็ติดต่อณรงค์มาได้นะพี่ ชุดหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ300กว่าบาทนะครับพี่ประมาณนี้ครับ หาซื้อยากอยู่นะครับพี่จะบอกให้ โหกว่าจะได้มาเนี่ยพี่ ไม่ใช่เรื่องง่าย โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งอีกรอบหนึ่งครับมา ประมาณนี้ครับ เพราะเวลาเราใส่นะพี่ผมว่ามันสวยนะ เราเก็บรถเดิมมาพี่รายละเอียดนี้ต้องเป๊ะครับพี่ เก็บรถเดิมเนี่ยผมจะบอกว่า อะไหล่เนี่ย หายากกว่าของแต่งนะครับพี่ของแต่งเนี่ยเราสามารถซื้อตรงไหนก็ได้นะพี่ของแต่งเนี่ยมีเยอะแยะแต่ว่าของเดิมเนี่ยโอ้โหพี่กว่าจะหาได้แต่ละชิ้น กว่าจะหาได้แต่ละอย่างกว่าจะหาได้แต่ละชุดนี่โอ้โหต้องใช้เวลาครับพี่บางทีอ่ะ เราเคยหาเจ้านี้บางทีมันมีจำกัดเนาะพี่เนาะของมันก็หมดบ้างอะไรบ้างมันก็ต้องหาเจ้าอื่นอะไรประมาณนี้พี่ แต่ก็พอมีกันอยู่ครับ ประมาณนี้ครับพี่สวยๆ อ่ะมาถ่ายตรงนี้ ค่อยๆดู เป็นไงพี่สวยไหม เดี๋ยวเราไปใส่ชุดด้านซ้ายมือกันครับ ที่อันนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ ลูกยางนะพี่เสื้อสูบนะครับด้าน ซ้ายมือนะครับพี่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับพี่ เมื่อกี้เราใส่ด้านขวามือกันไปแล้วนะครับ วิธีการใส่ผมก็ไม่รู้เขาใส่กันแบบไหนนะแต่ผมใส่แบบนี้ครับพี่ ค่อยๆต่อกันเข้าไปครับ หายากมากนะครับพี่กว่าจะได้มา ตรงไหนมันเข้าเกินแล้วก็แต่งเอานะพี่ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้มันเข้าหน่อยแล้วก็แต่งออกมาหน่อยครับพี่ ใช้ไขควงก็ได้ครับพี่ตรงนี้นะ โอเคครับ ครับพี่ตอนนี้กำลังจะใส่ สายเบรกนะครับพี่สายเบรก สายเบรกก็เบิกให้ใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะพี่สายเบรกเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับพี่อันนี้ณรงค์จะทำการใส่กรองอากาศเข้าไปนะครับกรองอากาศเนี่ยณรงค์เบิกใหม่เลยนะพี่ เบิกให้ใหม่เลยนะครับ แพงมากนะพี่ เฉพาะกรองอากาศเนี่ย1,000 กว่าบาทนะครับพี่ พันกลางๆเลยนะครับพี่หายากมากนะครับของ RXS เนี่ย แล้วก็ตรงนี้จะต้องมีลูกยางด้วยนะครับพี่จะต้องมีลูกยางด้วยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ลูกยาง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่น็อตเข้าไปนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับกล่องกรองอากาศนะครับพี่ อันนี้จะเป็นกระปุก 2T นะครับพี่กระปุก 2T นะครับพี่จะมีแบบนี้เลยนะ จะมีลูกยางทุกอย่างนะครับพี่จะมีลูกยางขา ฝาปิดนะครับลูกยางนะครับพี่ มันจะเป็นตาแมวนะครับพี่เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างนะครับพี่ราคาเอาเรื่องนะครับตรงนี้หายากนะครับพี่แล้วราคาแพงนะครับตอนนี้ก็อยู่เหยียบพันนะครับพี่ เหยียบพันเลยนะครับ วิธีการใส่นะครับพี่ ก็มันจะมีลูกยางตรงนี้เห็นไหมพี่ มือผมอาจจะดำหน่อยนะพี่ แล้วเราเอาจาระบีนะพี่ไม่ต้องทากาวนะเอาจาระบีลูบๆหน่อยนะครับ เอาจาระบีใส่หน่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ทำการ ประกอบกันเข้าไปนะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะครับพี่เวลาเราอัดเข้าไปแล้วนะครับพี่เนี่ยดูเห็นไหม ไอตัวนี้จะอยู่ข้างในเห็นไหมจะตกอยู่ข้างล่างเห็นไหมพี่เดี๋ยวเวลาเราเติมออโต้ลูปเข้าไปมันก็จะดันเข็มขึ้นมาให้เรามองเห็นนะครับพี่ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันครับพี่ ลูกยางตรงนี้นะครับพี่จะติดอยู่กับโครงนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกมานะครับจะมีตรงนี้อีก2อันนะครับพี่ ใส่กันไว้นะครับจริงๆมันจะใส่กับตัวนี้แต่ตัวนี้เขาทำขึ้นมาแล้วก็ใส่ไว้ครับพี่ ส่วนตัวนี้เป็นฝาปิดครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับพี่เดี๋ยวเรามาประกอบสายกันนะครับพี่ สายผมจะเรียกเป็นสายสีใสนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ ครับพี่ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้สายรัดนะครับพี่ผมใช้เป็นลวดเลยนะพี่ผมใช้เป็นลวดเลยนะเพราะว่าผมเคยมีสายรัดแล้วพี่ยังมีซึมนะเพราะว่าสายรัดจริงๆอ่ะมันไม่ใช่จะรัดแบบโป๊ะรัดเข้าแน่นเลยบางทีมันหลวมบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างบางทีนะผมก็เลย ลวดทีเดียวเลยครับพี่อยู่เลยครับเพราะว่าเราเน้นใช้งานพี่เนาะ ถ้าจะเน้นสวยงามอ่ะมันมีหยดมีซึมบ้างนะครับพี่ถ้าเป็นแบบกิ๊บล็อกนะเป๊ะอะไรประมาณนี้นะพี่นะ ผมเคยใส่แล้วพี่แต่ว่ามันมีซึมแต่ลวดเนี่ยแน่นอนเลยพี่อยู่เลยครับประมาณนี้ครับพี่ เวลาใส่นะครับพี่ดันเข้าไปนะครับ ปั๊บนี่เห็นไหมพี่ ประมาณนี้นะครับแบบนี้เราเอาไว้ข้างๆดีกว่าพี่เดี๋ยวเราใส่ฝากระเป๋าอีกเนาะ ประมาณนี้ครับพี่เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราไปวัดสายกันครับแล้วก็ไปตัดสายอีกทีหนึ่งนะครับพี่ สาย 2T ของเรานะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับพี่ ตอนนี้ณรงค์ก็ทำการใส่ บังโซ่นะพี่บังโซ่เบิกให้ใหม่นะครับ เป็นบังโซ่เต็มนะครับ ตรงนี้จะมีลูกยางนะเดี๋ยวผมจะเอาลูกยางมาใส่ ที่เวลาเราขันน็อตเราก็ต้องคอยดัดนะเราต้องคอยดัดนะพี่เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะไปขูด โซ่ด้านในหรือเปล่ามันจะดังแคกแคกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ต้องคอยดัดนะพี่ เพราะว่าก็อย่างว่าแหละพี่มันจะต้องจัง โคกโคกโคกเลยแหละพี่มันจะดังแทบทุกคัน นะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจดัดเราต้องคุ้นเคยกับมันเราต้องแบบอยู่กับมันนานๆนะพี่ว่าไง เนี่ยผมดัดเรียบร้อย เห็นไหมพี่ ไม่มีดังนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหาตัวนี้มาใส่ก่อน ครับพี่ ตัวนี้เอาไว้ทำไมเอาไว้ดูเวลาโซ่หย่อนหรือว่ายังไงนะครับพี่แต่ก็ส่วนมากถ้ามันหย่อนมันก็ลากไอ้ตรงนี้มันก็ดังอยู่แล้วใช่ไหมพี่ โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาใส่ เขาเรียกว่าสายคลัตช์นะครับพี่เดี๋ยวเรามาใส่สายคลัตช์กันนะครับฝั่ง ซ้ายมือนะพี่มันจะมีช่องที่ให้อยู่ต้องลอดออกมานะพี่ยอดลอดออกมาในช่องนะครับพี่ ลอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาตั้งทีหลังนะพี่สายคลัตช์เดี๋ยวเราต้องไปใส่แข้งก่อนนะครับพี่ ประมาณนี้อันนี้เราใส่กันไว้ก่อนนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับสายคลัตช์ ก็จะมาแนวนี้นะครับพี่เดี๋ยวเราก็ต้องมาแต่งมาทำอีกนะครับให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับพี่ ประมาณนี้ครับพี่อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนขาตั้งใหม่ให้นะครับ ขาตั้งใหม่ใส่เลยน็อตใหม่นะครับพี่ ทำการใส่สปริง ขาตั้งนะครับ ระวังดีดใส่หน้ากันด้วยนะครับประคองด้วย ตอนนี้ก็ได้ใส่ขาตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ ขาตั้งข้างนะครับ โอเคครับ ทำการใส่คาบูเข้าไปนะพี่คาบูนี้แท้นะพี่แท้เบิกใหม่นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ2,000 2,400 2,400 2,500ประมาณนี้ครับพี่แล้วแต่ร้านเนาะ 2,400 2,500ครับ แท้ญี่ปุ่นนะพี่ สายรัดก็เปลี่ยนให้ใหม่นะพี่สายรัดใหม่ ครับพี่ทำการใส่ลูกชักนะครับ ครับพี่อันนี้วิธีการประกอบซิลในแข้งนะครับ จะเป็นซิลแบบนี้นะพี่ เราก็ ชโลมน้ำมันเลยครับพี่เพื่อดันเข้าง่ายๆ เอาหัวด้านนี้นะ เห็นไหม หัวด้านนี้ลงนะครับพี่ เมื่อเราใส่ซิลเสร็จเรียบร้อยนะพี่เนี่ยจะเป็นตัวนี้ แกนนะพี่ค่อยๆใส่เข้าไปนะ ตัวนี้นะพี่ใส่เข้าไปก่อน ให้ต่อ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไป ชโลมน้ำมันหน่อยก็ได้ แบบนี้ แล้วก็จะมีสลักหนึ่งตัว ใส่แบบนี้นะครับพี่ สลักแบบนี้นะ ตัวนี้นะพี่อย่างนี้กากบาทเนี่ย ใส่ วับ ประมาณนี้ แล้วก็ เอาครีมหนีบเข้าไปนะพี่ แค่นี้แหละครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาใส่เฟืองวัดรอบกันครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองวัดรอบนะพี่เห็นไหมค่อยๆใส่เข้าไปนะพี่ เดี๋ยว ติดสีครับพี่ ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีแหวนหนึ่งตัวนะพี่ ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็จะมีซิล วัดรอบนะพี่ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมด้านในต้องมีซิลด้วยนะ โอเคครับประมาณนี้ครับพี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับฝาข้างเดี๋ยวเรามาประกอบฝาข้างกันครับเดี๋ยวเรามาใส่ซิลตัวนี้อีกตัวหนึ่งพี่โอ้โหตัวนี้หายากมากเลยนะพี่หายากมาก ไม่มีเลยนะครับแล้วก็แพงมากตัวนี้ตัวหนึ่งอ่ะ200กว่าบาทนะพี่เฉพาะตัวนี้นะตัวหนึ่งอ่ะ200กว่าบาทนะพี่มันสำหรับไว้ใส่สาย 2T นะครับพี่ใส่สาย 2T แล้วก็ ใส่ ปั๊ม 2T นั่นแหละสาย 2T นั่นแหละพี่โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่กันครับประมาณนี้พี่เอาด้านหัวเข้าไปนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละหายากมากกว่าจะได้ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบแข้งกันนะพี่ ค่อยๆอัดไล่ๆไปก่อนพี่ ครับพี่ตอนนี้เราก็ประกอบแข้งหมดแล้วใส่คันสตาร์ทเรียบร้อยใส่สายทูทีใส่สายปั๊มเปิ้ม เรียบร้อยหมดแล้วสายคันลงคันเร่งสายวัดลงวัดรอบเบิกใหม่ใส่ใหม่หมดแล้วครับพี่ตรงนี้จบแล้วครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวเราไปทำสีเอามาใส่กันดีกว่าครับพี่ตอนนี้ณรงค์ก็จะมาทำสี ของ RXS นะพี่อันนี้คือตัวถังเดี๋ยวเราจะทำสีทั้งคันเลยนะจะเป็นชุดสีนะพี่ ก่อนที่เราจะพ่นเราก็ต้องทำพื้นก่อนนะพี่พื้นต้องให้เนียนต้องให้สวยนะครับพี่เราถึงจะพ่นออกมาได้สวยนะครับงานเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้น พ่นสีกันครับ ครับพี่อันนี้เป็นขั้นตอนที่เราติดสติกเกอร์กันนะครับพี่ เป็นของ RXS นะครับตอนนี้เนาะ เป็นสีเปลือกมังคุดนะครับพี่ เวลาเห็นสีแบบนี้มันจะออกอมน้ำตาลน้ำตาลทึบๆใช่ไหมพี่เดี๋ยวโดนสีเคลือบปุ๊บโดนอะไรปุ๊บเดี๋ยวมันจะสว่างของมันสีจริงๆเดี๋ยวมุกมึกมันจะดึงของมันขึ้นมานะครับพี่ ตอนนี้เราก็รีดฟองอากาศนะพี่หรือว่ารีดฟองอะที่เป็นฟองอะไรเงี้ย ฟองอากาศเราต้องรีดให้ดีเลยนะพี่ไม่งั้นมันจะบวมขึ้นมา ถ้ามันบวมขึ้นมามันไม่ค่อยสวยพี่แต่บางทีมันก็มีพลาดบ้างนะพี่ไม่ใช่ไม่พลาดเลยมีบ่อยนะครับเพราะว่าบางทีอย่างเงี้ย มันไม่มีฟองอากาศเลยใช่ไหมพี่แต่เวลาเราเคลือบไปจริงดันมีอะไรประมาณเนี้ยพี่มันก็มีพลาดกันบ้างพี่อ่ะ ครับพี่ตัวนี้ก็จะเป็น115 ซีซีนะครับตัวนี้จะเป็นหน้ากากนะพี่เราก็ไล่ฟองอากาศออก ไล่กันไปก่อนค่อยๆไล่กันไป ค่อยๆติดกันนะพี่สติกเกอร์เสียแล้วเสียเลยนะครับพี่ เสียแล้วยับหรือว่ามีตำหนิตรงไหนต้องซื้อใหม่เลยนะครับหรือใหม่เลยบางทีสีลอกติดสติกเกอร์มาอีกนะครับพี่โอ้โหงานเข้าเลยทีนี้ต้องทำใหม่นะครับ สติกเกอร์เนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะพี่ต้องค่อยๆทำกันครับ กระเป๋าข้างนะพี่เราก็ค่อยๆรีดกันไป ค่อยๆรีดใจเย็นๆครับพี่งานสีเนี่ย แดดไม่ดีก็อย่าเพิ่งไปเคลือบกันนะพี่เพราะว่าพังมาหลายรอบแล้ว ค่อยๆรีดกันไปพี่ใจเย็นๆครับ งานจะได้ออกมาดีครับพี่ ชุดสีก็มีแค่นี้ครับมีกระเป๋าข้างมีท้ายมีถังนะครับพี่มีหน้ากาก โอเคครับพี่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่เราเคลือบกันนะพี่ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับพี่มันจะออกมาดีไหม มันจะโอเคไหมนะครับเดี๋ยวไปรับชมตอนเคลือบกันเลยครับพี่